ครับผมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีให้ชมกันนะครับ เหมือนเคย ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ในกลุ่มซื้อขายของหลวงปู่เคนเมื่อคืนนี้นะครับว่า วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อ เงินขวัญถุง ของหลวงพ่อเคนที่ออกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็พอดีว่าผมเพิ่งได้มานะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูกันว่าตัวจริงเนี่ยดูยังไงนะครับ แล้วก็ มีหลักในการพิจารณาประมาณไหนเนาะ ก็เดี๋ยว มารับชมกัน บวกกับว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยทำคลิป สอนเกี่ยวกับเรื่องเนื้อว่านหลังนกนะครับ เรื่องผ้าผงพิมพ์ห้าเหลี่ยมไป เป็นคลิปแรกเลยนะครับของช่องนี้ แต่ว่า เอ่อเนื้อหามันสั้นมากนะครับ เนื้อหามันสั้นมากบวกกับว่าณวันนั้นนะผมไม่มีเนื้อว่านหลังหนังสือ ไม่มีเนื้อว่านหลังยันต์มาให้ชมกัน ก็วันนี้ผมได้มาละ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเอ่อเปรียบเทียบทั้งสองพิมพ์ให้ดูทั้งคู่เลย นะ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่ยาวจนเกินไป ผมเองก็จะทำเอ่อ ให้ดูอย่างอื่นไปด้วยนี่ นะครับนี่ เพิ่งได้มา เยอะเลยนี่เนาะ นี่ นะครับ หลายรุ่นเลย ก็ถ้าเกิดว่าคลิปมันไม่ยาวเกินไปเนาะก็เดี๋ยวจะให้ดู เอ่อหล่อปั๊มด้วยนี่ครับหล่อปั๊ม หล่อปั๊มนี่มี สวยๆ ถึงสามองค์นะครับมีสวยๆให้ชมถึงสามองค์เลย มีทั้ง ลมดำนะครับมีทั้งลมดำมีทั้ง เอ่อไม่ลมดำเนาะมีทั้ง เอ่อเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกก็มี เดี๋ยวจะมาทำให้ชมกัน หลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นรูปถ่ายหลังนกนี่ รูปถ่ายหลังนกเนาะ ครับ อ่าแล้วก็อันนี้ เนื้อว่านนี่ครับเนื้อว่าน เนื้อว่าน หลังนกเดี๋ยวจะทำคลิปเนี้ย ให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วเนี่ยมันอาจจะสั้นไปแล้วก็ เอ่อบวกกับว่าเพื่อนๆที่เข้ามาในกลุ่มของหลวงพ่อเคนเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ เอ่อบางคนก็ยังไม่เคยได้ดูคลิปแรกที่ผมเคยทำไว้วันนี้เนี่ยก็จะถือโอกาสกลับมาทำให้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่งในหลายๆรุ่นนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามกันนะครับฝากรับชมกัน ใครมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเคนเนี่ยเอ่ออยากที่จะออกต่อนะครับ โดยเฉพาะสี่รุ่นหลักนะครับสี่รุ่นหลักก็คือหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับ เนื้อว่านพิมพ์หลังนกรุ่นแรกนะเหรียญรุ่นแรกบล็อกไม่มีผดนะครับ สุดท้ายคือเสมาบล็อกยันใหญ่สี่ สี่รุ่นเนี้ย ถ้าเกิดต้องการจะออกเนี่ยก็ส่งรูปมาหาผมได้ที่ ไลน์ นะครับ แอดไลน์ เจ เอ เอ็ม บี underscore ศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่าคลิกที่ ในคำอธิบายในคลิปด้านล่างเนี่ยก็จะมีลิงก์ ไลน์ ไว้ให้ก็กดเข้ามาส่งรูปแล้วก็เดี๋ยวประเมินราคาคุยกันได้นะครับหากใครมีหรือไม่ก็เป็นหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นพระบูชาของหลวงพ่อเคนทุกรุ่นนะครับนกบูชาพ่อกาแม่กาขนาดบูชาแปดนิ้วขึ้นไปนะครับที่มีจานลายมือของหลวงปู่เคนเนี่ยก็สามารถส่งรูปนะครับแล้วก็ประเมินราคามาให้ผมได้ผมยินดีรับเช่านะครับในราคาที่ เอ่อ ราคามือสุดท้ายนะครับรับเช่าในราคานักสะสมไม่กดราคาไม่บังราคานะครับก็เอ่อใครที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็ขอให้นึกถึงผมด้วยแล้วกันนะครับ นะครับก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยนะครับหากดูแล้วชอบก็ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเราก็จะมีข้อมูล การอัปเดตวัตถุมงคลหลวงปู่ให้ชมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคาให้ฟังว่าแต่ละรุ่นเนี่ยราคาเท่าไหร่เล่นหากันประมาณไหนด้วยนะครับจะได้ ซื้อขายกันตามราคากันทันเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ โอเค มาชมกันนะครับ หลักๆก็นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดู เงินขวัญถุง แล้วก็ เนื้อว่าน หลังพ่อกาแม่กาหรือเนื้อว่านหลังนกนะครับ นี่มีสององค์สองเนื้อ เดี๋ยวจะมาทบทวนกันแล้วก็นี่นี่มี ทีเด็ดทีเด็ด สมเด็จเนื้อว่านนะครับสมเด็จเนื้อว่านหลวงพ่อเคน มา เดี๋ยวไล่กันทีละอย่างทีละอย่างเลยนะ ยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรดูกันนานๆ ดูกันนานๆชมกันนานๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลย นี่ นี่ครับ อันนี้คือธนบัตรขวัญถุงนะธนบัตรขวัญถุงของหลวงพ่อเคน นี่ จะมีด้วยกันสองพิมพ์นะครับจะมีด้วยกันสองพิมพ์พิมพ์แรกคือ ด้านหน้ามีสกรีนหรือมีลายน้ำหลวงพ่อเคนนั่งอยู่มีพ่อกาแม่กา ด้านหลังจะเป็นแม่นางกวัก แล้วก็จะเขียนว่าอายุหนึ่งร้อยแปดปี อันเนี้ยเป็นแบบที่หนึ่ง นะกับแบบที่สองคือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่เป็นหน้าหลวงพ่อเคนลายน้ำแบบเนี้ยจะไม่ใช่จะเป็นยัน จะเป็นอักขระยัน ส่วนด้านหลังจะเป็นนางกวักเหมือนกัน นะจะเป็นนางกวักเหมือนกันอาจจะมีทั้งหมดสองแบบที่เป็นธนบัตรขวัญถุงนะครับนะวิธีการพิจารณาก็คือ ไอตัว สกรีนที่อยู่เนี้ยหรือลายน้ำเนี่ยตรงเนี้ย มันจะต้องชัดนะ ตัวกระดาษเนี่ยตัวกระดาษเนี่ยจะเป็น นี่มัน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 ยุ่ยละ โดนน้ำมาหน่อยหนึ่ง นะ ตัวกระดาษเนี่ยจะเป็นกระดาษ แข็งแข็งกระดาษเหมือนคล้ายๆกระดาษทำ ทำนามบัตรนะนะคล้ายๆเหมือนกระดาษทำนามบัตรสมัยก่อน นี่ เขาเอามาทำเป็นแบงค์ ขวัญถุง จริงๆแล้วเนี่ยแบงค์เนี้ยจะถูกม้วนแล้วก็อยู่ในไซนะครับจะถูกม้วนแล้วก็อยู่ในไซ นะ จะม้วนจะถูกม้วนแล้วอยู่ในไซอันใหญ่ๆอ่ะไซแขวนไซบูชาเนี่ยจะพบเจอว่ามีธนบัตรขวัญถุงอยู่ข้างในนั้นด้วยซึ่งหลายๆท่านเนี่ย ก็ เอาออกมานะเอาออกมาเลี่ยมเก็บไว้ติดกระเป๋าสตางค์หรือบางท่านเนี่ยก็ได้มาเป็นแบบ เป็นแบบเปล่าๆแบบนี้เลยก็มีเนาะ อ่า คนที่จัด ธนบัตรขวัญถุงเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่เคนอายุหนึ่งร้อยแปดปีนะเนี่ยดูตรงนี้ ลักษณะเนี่ยก็จำให้แม่นนะผมก็เห็นแค่สีแดงสีเดียวนะสีอื่นผมไม่เคยเห็นนะสีอื่นผมไม่เคยเห็น อักขระตรงต่างเนี่ยที่ถูกสกรีนลงไปเนี่ยก็จะเป็นคาถาประจำตัวของหลวงพ่อเคนนะอันนี้ก็ นะ อ่ามะอาอุ แล้วก็จานล้อมนะล้อมด้วยคาถาอิติปิโสแปดทิศนะครับอิราชาคาถาละสานะเนี่ย นะแล้วก็ตรงนี้เป็นคาถาหลวงปู่ครับนะโมเม พุทธเตเชชัยเตเชนี่ชัยสิทธิ ชัยจิตตังชัยเมตตาชัยกากาชัยมังคลาชัยมังคลานะอันนี้ก็เป็นยืนยันได้นะครับว่าเป็นของหลวงพ่อเคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะมี หน้าหลวงพ่อเคนอยู่ในบัตรเลย ผู้ที่จัดทำก็คือเขาจะมีชื่อเขียนไว้ชัดเจนนะครับนี่อุบาสิกาสุดใจสร้างถวายนะอุบาสิกาสุดใจสร้างถวายนี่ นะถ้าเจอก็ สามารถที่จะ สามารถที่จะ แบ่งผมได้นะครับทักมาเพื่อที่จะขายผมได้เลยนะผมยินดีรับเช่านะอันนี้ถือเป็นของที่หายากมากๆของสายนี้นะถือเป็นของที่พบเจอได้น้อยมากๆนะของหลวงปู่เคนเรานะครับพกติดไว้เนี่ยเลี่ยมเอ่อเคลือบพลาสติกใสเนี่ยเคลือบพลาสติกกันน้ำเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วก็พกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์กันนะ เอ่อมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมให้ความเคารพนะเขาก็ ทำแบบเนี้ยเอาไปเคลือบเอาไปเคลือบนะแล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์ไว้เขาบอกว่า เขา เคยใช้เคยซื้อกระเป๋าสตางค์ถูกๆเนี่ยจนทุกวันเนี้ยเขาใช้กุชชี่เขาใช้หลุยแล้วนะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่ก็นะผมเอ่ยชื่อได้เลยนะครับอ่าเคยผมเอ่ยชื่อได้เลยคือคุณอาสมานบางกรวยนะก็เขา ผมเห็นเขาเนี่ยพกเนี่ยธนบัตรหลวงพ่อเคนเนี่ย ตั้งแต่เขาใช้กระเป๋าตังค์เนี่ยใบละยี่สิบห้าบาทนะซื้อมือสองตามตามตลาดนัดเนี่ยจนทุกวันเนี้ยกระเป๋าสตางค์เขาเนี่ยโอ้โหแบรนด์เนมทุกใบนะก็เป็นที่หลวงปู่เคนเราก็เนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการค้าขายอยู่แล้วนะครับนะใครที่เคยใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเคนจะรู้ดีว่าหลวงพ่อเคนเนี่ยท่านโดดเด่นมากๆนะครับในการทำมาหากินนะในการทำมาค้าขายอันนี้ผมก็เอามาให้รับชมกันนะเอามาให้รับชมกัน โอ้ยอันนี้คือเล่นมานี้นี่คือใบที่สองเองนะครับที่เคยได้นะเจอน้อยมากนะครับเจอน้อยมากๆนี่ นะ เจอน้อยมากๆโอเค จดจำเนื้อกระดาษนะจดจำเนื้อกระดาษ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะว่ามันกระดาษมันต้องเคยจับอะนะมันต้องเคยจับอะ มันต้องเคยจับ เก่าละดูความเก่าให้ถึงอายุแต่ว่าความคมชัดของตัวสกรีนตรงเนี้ยนะ ตัวที่ เขาลอกยันลงไปเนี่ยพวกนี้มันต้องชัดมากๆนะครับนะดูดิ ให้ดูนะ นี่ ชัดมากเลยนะครับชัดมากเลย ชัดมากๆนี่ ดูให้ดูดูให้แม่นๆจำให้แม่นๆไว้ นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือธนบัตรขวัญถุง ต่อไปที่อยากให้รับชม นะนำเสนอมากๆเลยคือ สมเด็จ นะครับสมเด็จสมเด็จหลวงพ่อเคน ถือว่าอันเนี้ย เขาหักนะเขาหักครึ่งเลย เขาหักครึ่งเจ้าของเก่าเนี่ยก็เอากาวเนี่ยแปะเอาไว้ให้มันติดกันนะแปะเอาไว้ให้มันติดกัน ถ้าไม่หักนะครับองค์นี้นะ ถือว่าเป็นของที่หายากมากๆเลย อีกหนึ่งชิ้นของหลวงพ่อเคนน้อยคนมากนะจะเจอ นะ น้อยน้อยครั้งมากนะครับน้อยน้อยครั้งมากที่ได้ที่จะได้มีโอกาสพบเจอ นี่ คนชอบถามผมว่าสมเด็จมีไหมสมเด็จมีไหมสมเด็จหลวงพ่อเคนมีสองแบบนะแบบที่อันนี้ ยุคแรกๆเลยเนื้อจะเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อว่านด้าน ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธนะครับพระพุทธนั่งบนฐานสามชั้นนะพระพุทธเนี่ยนั่งบนฐานสามชั้น ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเคนนะครับหลวงพ่อเคน อยู่ในซุ้มนะครับมีซุ้มนะ นี่คือข้าง ไม่มีปลอมครับไม่มีปลอมเพราะหาหาตัวหาของแท้หายากเลย นะ คิดว่าสร้างน้อยมากแหละนะครับสร้างน้อยมากๆไม่ค่อยได้เจอหรอก นะครับนี่ นะครับ เนื้อว่านนะจัดมาก จัดมากเลยเสียดาย เสียดายที่ว่า หักนะครับเสียดายที่ว่าหัก ไม่อย่างนั้นก็โอ้โห จะเป็นของที่ทรงคุณค่ามากๆอีกหนึ่งชิ้นของสายนี้นะครับของสายนี้ นะ เอามาให้รับชมกันเอามาให้รับชมกันหักเนี่ยถ้าเป็นหักสองท่อนเนี่ยผมก็รับนะ แต่ถ้าเกิดหักแบบแตกละเอียดเลยเนี่ยขอผ่านก่อนนะครับหักเนี่ยถ้าหักสองท่อนเนี่ยส่งมาก็ราคาก็จะลดหลั่นลงไปแต่ถ้าเกิดสวยๆนะสวยๆไม่หักเลยพิมพ์ชัดๆนะ พิมพ์ชัดๆนะพระสมบูรณ์สมบูรณ์ผมรับเช่าที่องค์ละ แปดพัน บาทแล้วกันนะ แปดพัน บาท แปดพัน บาทเอามาส่งผมได้นะผมรับซื้อ แบบนี้นะแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่หักเนี่ย ผมรับเช่า องค์ละ แปดพัน บาทขึ้นไป นะองค์ละ แปดพัน บาทขึ้นไปแล้วแต่สภาพความสวยแล้วกันเนาะ โอเค จำแม่นๆนะครับนี่นี่จำพิมพ์ไหมจำพิมพ์แม่นๆเลยจำพิมพ์แม่นๆอ่า ต่อไป ต่อไปอันนี้เนี่ย เห็นบ่อยแล้วแหละนะครับผมให้ชมบ่อยมากเลย ผมให้ชมบ่อยมาก บ่อย เพราะว่า จริงๆแล้วหายากนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่วัตถุมงคลยอดนิยมเลยของสายนี้ นะ ของสายนี้จริงๆแล้วหายาก แต่ว่าเดือนนี้เนี่ย ซื้อได้บ่อยมากเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่นึกถึงผมนะแล้วก็ส่งพระมาให้ผมได้รับเช่ากันได้ซื้อขายกันนะก็มีความยินดีมากนะครับมีความยินดีมากเนี่ยไม่งั้นก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่ส่งมาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ ที่จะได้ครอบครองขนาดนี้นะครับเพราะว่าเป็นของที่หายากมากๆนะ ผมทำไปบ่อยแล้วนะให้ดูบ่อยแล้วรุ่นนี้ นะตาหลวงปู่จะเป็นเม็ดลึกนะครับนะพระปั๊มเนี่ยคมๆดูหลังหูเนี่ยหลังหูเนี่ยจะเป็นร่องรอยการตัดเลย นะหลังหูเนี่ยจะเป็นขีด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 ลายตัดรอยตัดเลย นะก้นก็จะเป็นก้นกลึงนะก้นกลึง นะวงวงเดือนอุดกลิ่ง นะครับ ไม่มีปลอมครับนะเจอก็ซื้อได้เลยดูให้คมๆเข้าไว้ ดูให้สวยๆเข้าไว้ก่อนสวยๆก็มีราคานะ สวยๆก็มีราคาผมรับเช่า นะผมรับเช่านะ นี่ นะครับ ตามคลิปบ่อยแล้วบ่อยแล้ว อันนี้ไม่ลม ไม่ลมเป็นเนื้อทองเหลืองเลย นะเป็นเนื้อทองเหลืองเลย นะครับ นี่ อ่าประมาณนี้ ส่วน เมื่อกี้ให้ดูสมเด็จแล้วนะให้ดูธนบัตรขวัญถุงแล้ว อันนี้เนี่ยอยากจะทวนอีกครั้งหนึ่ง อยากจะทวนอีกครั้งหนึ่ง นะเนื้อว่านพิมพ์ห้าเหลี่ยม เนื้อว่านพิมพ์ห้าเหลี่ยมอยากจะทวนอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ได้มาละ ปกติผมไม่ค่อยได้ซื้อหรอก นะแต่พักหลังเนี่ย เริ่มสู้ราคาหลังนกไม่ไหว นะก็ต้องหันมาเก็บหลังยันบ้างนะต้องหันมาเก็บหลังยันบ้างเพราะว่าหลังนกเนี่ยก็ราคาเนี่ย สวยๆก็ราคากระโดดไปไวนะ ราคากระโดดไปไวนะครับ เอาใหม่มาทวนกันใหม่ ถ้าเป็นเนื้อว่านหรือพระผงห้าเหลี่ยมนะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมเนี่ย รุ่นแรกนะ สร้างปีสองพันห้าร้อยหนึ่งมีสองพิมพ์นะ มีสองพิมพ์ บางคนนอน บางคนเขาก็บอกว่านะเดี๋ยวผมพลิกหลังให้ดู จะได้เห็นชัดๆว่ามันต่างกันนะ นี่ มีนกสองตัวด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าหลังนก ถ้าไม่มีนกเนี่ยเขาเรียกว่าหลังยันนะ หรือหลังหนังสือเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียก บางคนเขาก็บอกว่าอันนี้นะ เป็นรุ่นแรก สร้างปีศูนย์หนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นหลังยันเนี่ย สร้างปีศูนย์สองนะ สร้างปีศูนย์สอง แต่ความคิดส่วนตัวผมนะ ผมว่าสร้างพร้อมกันแต่สองพิมพ์นะ ผมว่าสร้างพร้อมกันแต่สองพิมพ์นะอ่ะแต่ว่าไม่ว่าจะจะสร้างพร้อมกันไหมนะ หรือว่าจะสร้างคนละปี แต่ทันแน่นอนนะครับ สองเนี้ย สองรุ่นนี้ทันแน่นอน ทั้งหลังนกทั้งหลังยันเนี่ยทันทั้งคู่นะ ทันทั้งคู่ ก็เลยจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะ พระเนี่ย หลังนกเนี่ยเขาจะมีความล่ำและสูงกว่าหลังหลังยันนะ จะมีความล่ำและสูงกว่าหลังยัน อืม พระมันเลี่ยมพลาสติกนะ มันก็เลยดูลำบากหน่อย แต่ตัวจริงเนี่ยนะ ตัวจริงเนี่ยมันจะต่างกัน หลังยันเนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงนะ ถ้าสังเกตพื้นที่ส่วนนี้ ตั้งแต่หัวขึ้นไปถึงซุ้มนะ ตั้งแต่หัวขึ้นไปถึงซุ้ม หลังนกเนี่ยครับเขาจะมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะกว่า เห็นไหม เขาจะมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะกว่า เพราะพระเนี่ยมีความสูงกว่าเล็กน้อย แต่หลังยันเนี่ยเห็นไหม สั้นๆนะ จาก จากหัวหลวงพ่อเนี่ย จนถึงซุ้มเนี่ยนะ จนถึงมุมสามเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหม สั้นๆ เพราะพระเนี่ยเล็กกว่าหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดเราดูด้านหน้าเนี่ย เราดูได้เลยนะว่า ว่า ว่ามันเป็นหลังนกหรือหลังยัน ดูตรงนี้ได้นะ กับสองนะ สอง หากจะดู หากจะพิจารณาจากด้านหน้านะ อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ ตรงขาเนี่ย หลวงพ่อที่เขานั่งขัดสมาธิเนี่ยนะ ที่เขานั่งขัดสมาธิเนี่ย ถ้าเป็นหลังนกอ่ะ ก็จะขึ้นขึ้น จะปูดขึ้นมาเป็นรูปส้นเท้าเลยนะ เขาจะปูดขึ้นมาเป็นรูปส้นเท้าเลย ตรงเนี้ย อ่า เขาจะอาจจะเป็นเพราะจากการกดพิมพ์ที่ลึกมากนะ อาจจะเป็นเพราะจะเกิดจากการกดพิมพ์ที่ลึกมากนะ แต่ถ้าเป็นหลังยันเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นนะ มันจะไม่ค่อยขึ้นนี่ ลองดูนะ อันนี้ก็หลังยันนะ เห็นไหม มันจะเป็นแบบเรียบๆ แล้วก็เป็นหัวเข่าไปเลย แต่พอเป็นหลังนกเนี่ยครับ เห็นไหม มันจะมีเป็นเหมือนส้นเท้าโผล่ขึ้นมา จะมีส้นเท้าเนี่ยโผล่ขึ้นมา นี่ นะ แล้วพระเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ กดพิมพ์ได้ลึกกว่าหน่อยนึง กดพิมพ์ได้ลึกกว่า นะแต่ถามว่าอ่ะ ลองดูมวลสารของทั้งคู่นะ ไม่ต่างเลยครับว่าเนี่ยว่าเนี่ยถึงยุคเหมือนกันเลยเนื้อเดียวกันเลย นะเนื้อเดียวกันเลยผมมั่นใจว่าสร้างพร้อมกันแหละในปีเดียวกันน่ะแต่ว่าคนละพิมพ์ นะคนละพิมพ์ นะพอเราพลิกด้านหลังปุ๊บ นะก็จะชัดเจนว่า พิมพ์หลังนกเนี่ยนิยมกว่านะเนื่องจากมีพ่อกาแม่กาที่เป็นสัญลักษณ์หลวงปู่อยู่ด้านหลัง พิมพ์หลังยันไม่มีนะครับพิมพ์หลังยันไม่มี นะ อ่า นี่แหละนี่แหละคือความแตกต่าง ของหลังนกและหลังยันดูตรงนี้นะ นี่อันนี้ก็เป็นหลังนกอีกองค์หนึ่งแต่อันนี้จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะ พิเศษหน่อยนะเห็นไหม เนื้อมันคนละโทนกัน ซ้ายมือเนี่ยมันจะ แก่ผงหน่อยแก่ผงพุทธคุณขวามือเนี่ยแก่ว่านนะครับแก่ว่านแล้วออกโทนออกแดงๆนะมีมี ร่องรอยของการผสมชันหมากนะชันหมาก นี่ นะเหมือนกันนะด้านหลังก็จะมีนก นี่จะมีนก นะ ด้านหน้าเนี่ยพื้นที่จากหัวจนถึงซุ้มเนี่ยนะ มีความเหลือ นะมีความเหลือเยอะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ดูได้ว่าเนี่ยเป็นหลังนก นะครับเป็นหลังนกนะ นี่แหละที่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 จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือ ระหว่างหลังนกกับหลังหนังสือ อ่าหลังนกกับหลังยันเนี่ย นะ หลังนกกับหลังยันเนี่ยว่า ความแตกต่างของมัน ก็แค่ขนาดนะขนาดที่ หลังยันจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะจะมีความเล็กกว่าเล็กน้อย หลังนกเนี่ยจะมีความ สูงและล่ำกว่านิดหน่อย นะครับสูงและล่ำกว่านิดหน่อยพระเนี่ยจะมีความสวยงามมากกว่า แต่ถามว่ามวลสารเดียวกันไหม มวลสารเดียวกันครับ มวลสารเดียวกันเลยนะลักษณะว่านเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ นะลักษณะว่านเนี่ยเหมือนกันหมด นี่ อ่าให้ชมชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นะให้ชมกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ผมมีสี่องค์ผมมีสี่องค์ หลังนกสององค์ นี่ หลังนกสององค์หลังหนังสือสององค์หลังยัน นี่ หลังยันสององค์หลังหลังนกสององค์ นะครับ แบบนี้เนาะแบบนี้ แบบนี้ โอเค อ่า ไป เราถือว่าเป็นการทบทวนนะอันไหนที่เคยทำคลิปไปแล้วเนี่ยเราเอามาให้ดูใหม่อีกครั้งนึงก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปแล้วกันสุดท้ายนะสุดท้ายที่จะให้ชมกัน นี่ รูปถ่ายร้อยสิบปีบานใหญ่ นะรูปถ่ายร้อยสิบปีบานใหญ่ เห็นไหม ซ้ายมือเนี่ย คือเลี่ยมใหม่เจ้าของเนี่ยแกะเลี่ยมเดิมออกแล้วเลี่ยมใหม่ นะ ขวามือเนี่ยคือเลี่ยมเดิมขวามือเนี่ยคือเลี่ยมเดิม นะแต่ตัว ความคมชัดของทั้งสองใบเนี่ย มีความคมชัดเหมือนกันทั้งคู่นะครับกระดาษเก่าถึงยุคทั้งคู่เนี่ยเราพลิกสะท้อนไฟปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเนื้อกระดาษเลยนะ ว่าเป็นเนื้อกระดาษตัวเดียวกัน นะครับเป็นเนื้อกระดาษเดียวกันขนาดของรูปก็จะมีความเท่ากัน นะขนาดของรูปที่จะมีก็จะมีความเท่ากันของที่มันทำเลียนแบบออกมาเนี่ยรูปถ่ายเนี่ยมีตัวเก๊นะรูปถ่ายร้อยสิบปี เนี่ยมีของเก๊นะครับมีของเก๊ออกมานะนั้นเนี่ยดูให้ชัดดูให้คมจำขนาดที่มันเป็นไซส์มาตรฐานให้แม่น นะ สีกระดาษความเก่าของกระดาษนะ เนื้อกระดาษนะพอเราพลิกด้านหลัง พอพลิกด้านหลังเห็นไหมเราจะสังเกตนก ยาวมากแต่ว่านกสั้นๆแท้ไหม มีแท้แต่ต้องดูให้เป็นนก ต้องดูให้เป็นนกนะครับต้องดูให้เป็นนก นะอ่าเห็นไหมเราพลิกปุ๊บ นกมีปาก นกมีปาก นกมีปากใบนี้ก็มีปาก นี่เห็นนะ เห็นบ้างไม่รู้ เห็นไหม นี่อันนี้อันนี้ชัดๆนกมีปาก อีกใบหนึ่งก็มีปาก นะ ส่วนปีก นะ อันนี้เป็นศิลป์ที่ปีกมีมีบ้างนะปีกมีการบ้างปีกนะให้เป็นให้เป็นเหมือนปีกนกอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี นะอันนี้ไม่มีถามว่า ทั้งสองใบนี้แท้ไหม นกไม่เหมือนกัน นะนกไม่เหมือนกัน นะครับนกไม่เหมือนกันตอบได้เลยว่าแท้ทั้งคู่ แท้ทั้งคู่นะครับแท้ทั้งคู่ แบบนี้ก็แท้แบบนี้ก็แท้ เราต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดนะอ่าว่าไม่ว่าจะเป็นนกนกมีปีก ปีกมีบ้างแบบนี้นะหรือไม่มี มันก็แท้ทั้งคู่แต่ถามว่าถ้าเก๊เป็นยังไงเก๊เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเอาท่อนไม้มาวางตรงๆเลยมันจะไม่เราจะมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นนกอะนะแล้วมันจะแบบเล็กๆน่าเกลียดน่าเกลียดอันนั้นนะคือของปลอมนะไซก็จะแบบทู่ๆอันจิ๋วๆทำมาแบบขอไปทีอ่ะไม่มีความตั้งใจทำนะเวลาเราดูรูปถ่ายเนี่ยก็ ดูเนื้อกระดาษก่อนดูความเก่าของกระดาษก่อนดูความคมชัดของกระดาษก่อนว่าถึงยุคไหมรูปถ่ายนี้สร้างปีหนึ่งสองเนี่ยใช้ได้ไหมความคมถึงไหมนะลองดูเลี่ยมประกอบด้วยซิว่าเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมเดิมมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะอ่า พอเราดูผ่านแล้วปุ๊บเราพลิกหลัง เพื่อดูองค์ประกอบด้านหลังถ้ากระดาษผ่านความความคมชัดของกระดาษได้เนื้อกระดาษถูกต้องนะเราพลิกด้านหลังดูเป็นองค์ประกอบว่าเออ นะนกเนี่ย ใช่ไหมมีปากไหมเหมือนนกไหมไซเนี่ยสารตอกได้ดีหรือเปล่าเก่าไหมอย่างเงี้ย นะ อ่าถ้าเกิดว่ามัน มีความสวยงามมีความเหมือนนกนะธรรมชาติของกระดาษมันได้ก็คือของแท้ครับ ของแท้ ของปลอมเป็นยังไง อืมไม่อยากให้ดูเลยนะเพราะว่ามันก็มีหลายๆคนขายอยู่อะแล้วเราไปให้ดูเนี่ยกลัวว่า เดี๋ยวจะไปมีปัญหาเขาอีกนะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจำแบบนี้ไว้ จำแบบนี้ไว้ นะ ผมไม่อยากไปดิสเครดิตคนอื่นเขานะจำแบบนี้เอาไว้นี่ ความคม นะ ซ้ายมือ นะซ้ายมือ เลี่ยมใหม่ ขวามือเลี่ยมเดิมแต่รูปมันก็คมเหมือนกันรูปมันก็ชัดเหมือนกัน ถึงยุคเหมือนกัน นะหลังเนี่ยสวยมากนะถือว่าสวยมากเลยทั้งสองใบ ไม่ว่าจะเป็นนกเอยไซเอยยาวตะกรุดยาวอย่างเงี้ย พอมันถ้ามันครบองค์ประกอบพวกนี้ก็คือแท้แล้วก็แพงด้วยนะถ้าเป็นสวยๆแบบถ้าเป็นสวยๆเอ่อตามตำราแบบนี้ก็ถือว่าแพงนะใบหนึ่งก็ สองพัน สองพันห้าร้อย นะ นะ สองพัน สองพันห้าร้อย เนี่ยมีคนซื้อนะครับมีคนซื้อนะ นี่ โอเคนะก็ประมาณนี้ยาวหน่อยเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาให้ดู หลายๆอย่างนี่ธนบัตรหลวงปู่เคนนะครับให้ดูสมเด็จเนื้อว่านยุคต้นนะครับยุคต้นยุคแรกๆเลยนะครับในการทำพระ นะนี่ ยุคแรกๆในการทำพระเลย ให้ดูเนื้อว่านหลังนกอีกครั้งหนึ่งนะให้ดูเนื้อว่านหลังนกอีกครั้งหนึ่ง นี่ ให้ดูเนื้อว่านหลังนกอีกครั้งหนึ่ง ทบทวนอีกครั้งนะครับแล้วก็ วันนี้ให้ดูหล่อปั๊มซึ่งก็ให้ดูบ่อยๆมากๆแล้วเพราะช่วงนี้ได้ได้มาบ่อย นะสุดท้ายก็คือให้ดูรูปถ่ายอีกครั้งหนึ่งร้อยสิบปีว่า วิธีแยกวิธีดูเนี่ยวิธีพิจารณาเนี่ยประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ โอเค นะครับก็น่าจะได้ความรู้นะน่าจะได้หลักในการดูบ้างนะครับไม่มากก็น้อย นะครับไม่มากก็น้อยยังไงก็ ฝากแชร์นะฝากแชร์ฝากฝากส่งต่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำเพื่อผมหรอกทำเพื่อให้ทำเพื่อให้ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้ามา เข้ามาสนใจเข้ามาในเข้ามาทำความรู้จักหลวงปู่กันให้มากๆขึ้นนะครับเราก็ต้องช่วยๆกันนะครับเราก็ต้องช่วยๆกันว่าช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันช่วยกันทำนะครับถ้าเราเป็นศิษย์หลวงปู่เราเป็น คนที่นับถือหลวงปู่เนี่ยเราก็ควรที่จะประกาศกิตติคุณหลวงปู่ต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ